มาเก็บ ดุงดิ้งดิ้งบิงดิงแบงแดง เก็บง่ายๆนะครับแต่ทางกลับแม่งยากชิบหาย <laughs> ทางกลับแม่งเจอแอรีนาด้วย <laughs> อยากจะร้องไห้ เอาละตอนนี้ผมอยู่ที่ข้างล่างไววาดนะฮะที่นี่เรียกว่า Underwork นะครับแล้วก็ด้านบนนี้ก็เป็น Architect นะฮะ พ่อค้า Architect ของเรานั่นเองเอาละตอนนี้ผมอยู่ที่เตียงนะครับเดี๋ยวเราจะต้อง ไปเอาแผนที่ก่อนนะฮะเพื่อนๆจะได้ดูง่ายขึ้นนะครับ อย่างแรกเลยก็ลงมาตรงนี้แล้วก็เปิดตรงนี้แน่นอนว่าตรงนี้มันก็ไปทางนี้แต่เราจะยังไม่ไปทางนี้นะเรามาทางนี้กันก่อนนะครับ แช่ง เรามาตรงนี้นะฮะโอ้แม่เจ้า เสียง <laughs> เฮดโฟนดังเหลือเกิน เอาเรามาตรงนี้นะฮะแล้วคราวนี้มันก็จะมีตรงนี้ที่เราตีแล้วมันจะสามารถไปได้เราลงมาตรงนี้นะครับ มีใครไหมไม่มีไม่มีคุณหลอกดาวนี่นะโอ้ยหัวหลอกดาว ขึ้นมาด้านบนนะฮะ ไป พอได้ตรงนี้เสร็จมันจะเปิดแล้วมันก็จะตรงดิ่งดุยแดงไปนะครับแล้วก็มาเจอกับเลฟนะฮะ ที่นี่ถามว่ามีตังค์ไหม แปดสิบบาทเอ้ยมี มีตังค์อยู่นะ หลังจากเปิดลิฟต์แล้วนะฮะเราก็ยังไม่ไปนะครับ เราจะขึ้นไปด้านบนนะฮะ ตรงลิฟต์นี้ถ้าลงไปด้านล่างนะครับผมบอกเลยว่ามหาหินแหมเฮื่อมนะครับ เราจะไปด้านบนกันนะฮะเพราะว่ามันมีเตียงนะครับ อย่าทำน้องน้องไม่ได้เล่นนาน บ้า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  เดียยา เออใครกลวะ ตรงนี้นะฮะมันก็จะมีเตียงอยู่ด้านบนนะครับ เขาบอกเลยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนายก็ใจดำเหลือเกิน ถามจริงไปชี้เตียงไปที่ไหนเนี่ย <laughs> โอ้ยมีคนนี้ก็แทงใหญ่เลยดูดิชิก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 เขาก็ทำความสะอาดบ้านเหรอ ใจเย็นฮะพี่ ใจเย็นฮะพี่โอ้ย <laughs> ไม่ได้เล่นนานขนาดนี้จำอะไรไม่ได้เลยเลย เจ็บตัว ตรงข้างบนไม่เป็นไรฮะข้างบนมันก็มีเตียงอยู่นะครับแต่ว่าเตียงนี้จะเป็นเตียงที่แบบว่าเสียเงินตลอดเวนอนทีสิบห้าบาท แหมทำเป็นลงน้ำชาแถว อะไรนะ <laughs> เยาวราชไปได้ บนนี้ก็มีเก็บชาร์จนิดหน่อยนะฮะ ผมใช้ชาร์จไปเยอะมาก ก็มีติ่งๆนะฮะขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ Memory โลเยนะฮะ ปล่อยผีเสื้อซะหน่อย มาทางนี้นะครับ ปูด ลงไป ลงไปนะฮะ เรียบร้อยฮะ เราก็ได้จุด save ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะต้องไปเจอกับแอเลน่ามหาโหดนะครับ โอ้ย ใจเย็น โอ้ อะไรน้อง ไม่ได้เล่นแบบอัดมานานนะครับ คราวนี้ข้างบนมันก็จะมีตังอยู่นิดหน่อยนะฮะ ตังอยู่นิดหน่อย และนี่ก็คือแอรีนามหาโหดนะครับ <laughs> ไม่อยากจะคิดเลย อ่า ผมกลัวมันมากเลยเนี่ย แล้วอะไรเนี่ย เราไม่มีอะไรเลย โห ดูพลังพลัง ไม่ไหวเลยนะ มา เจอกันอีกรอบ เอาไป โอ้ย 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 อะไรเนี่ย รอดตายแล้วใช่ไหม แล้วนี่จะมีใครมาฆ่าเลยไหม อยากกลับไปเติมเลือดอ่ะ ดูสิ ทรมาน ใครร้อง ใครร้อง ตรงนี้เราต้องลงไปด้านล่างนะฮะ ด้านบนไม่มีอะไรนะครับ เอาหอยหลอด มาแล้ว ไปให้กูดูดิ โอ้ยา ยา ขอ take map ก่อน take map เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้ map Underwork แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปยังกลับไปนะฮะ หรือไม่ก็ตายก็ได้นะครับ <laughs> ตายแล้วมาโผล่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องมาที่นี่นะครับ เพื่อที่จะวนลงไปนะฮะ ไปเอาของพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปเปิดทางด้วยนะครับ ตอนนี้ก็สามารถตายได้แล้ว อย่างน่ารักน่าชังนะฮะ ด้านล่างนี้ก็มี มี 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 มีสิ่งที่จะทำให้เราอาจตายได้ เพราะมันมี มีพ่นตุยตุยแบบนี้ มีเลือดอยู่ตุยเดียว โอ้ยเหี้ย บันเทิงแล้วบันเทิงโอ้ โหย กูไม่ไปละ อุ้ยไม่ได้เล่นนานจนแบบว่าเล่นไม่รู้เรื่องเลยหรือเล่นงงไปหมดเลยเนี่ย มีแมปแล้วฮะเพื่อนๆก็ดูได้แล้วนะครับคราวนี้เราเดี๋ยวเราจะกลับไปที่เตียงตรงนู้นนะครับ ตรงด้านล่างนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับมีแค่ตังนะครับส่วนลงไป ด้านล่างนะฮะ นี่เป็นเตียงนะครับลงไปด้านล่างก็ไม่มีอะไรนะครับมีทางทะลุไปตรงนี้นะฮะที่เขาบอกเลยว่ามหาหินเหือบหายนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่เตียงตรงนี้กันครับ โอ้ยมีหอยหลอด ทำไมต้องร้องแบบนั้นด้วย สยองขวัญ ถามจริงๆวันนี้เล่นแบบนี้มันจะรอดถึงคิวไลน์ไหมเนี่ย ขึ้นมาด้านบนนะฮะ มาหาจุด นอนตรงนี้เรียบร้อยนะครับตอนนี้ เราก็มาอยู่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปเก็บนะฮะคลอไรด์กันนะครับ เข้าแรกเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาสำรวจบริเวณนี้ก่อน บับ บับ ตัน ไม่มีอะไรแล้วนะฮะจากจุดนี้เราก็แค่เปิดนะครับ อุ้ย หอยหลอดเอาละคราวนี้เราก็จะไปหานรกแท้เทล บ๊อบ บอกเลยว่าหิน เราจะลงไปด้านล่างนะฮะแล้วก็วนอ้อมนะครับ โอ้ยโหย ระบงระเบิดอะไรก็น่ากลัวเหลือเกิน โอ้ย ตรงนี้ต้องแบบว่า ใจร้าย ใจร้ายน้อง อย่า ตีทีนึง เฮ้ยจริงๆมัน ถ้าเราลงแล้วขึ้นอ้าวตายไปแล้ว บริเวณตรงนี้นะฮะก็จะข้างบนก็ไม่มีอะไรแล้วมันก็จะตันนะครับ ถ้าเรามุดไปตรงนี้นะมันจะเป็นอ่า คราฟเมนต์นะครับแต่ว่าเรายังไม่ไปนะฮะไปยากเหลือเกินเราจะไปด้านบนนะครับ โบะข้างบนก็ไม่มีอะไรนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นแค่ ซิลนะครับ เติมเลือดซะเลย ได้มานิดหน่อย แล้วทีนี้ก็โหดมาก อ่า ไปไปกันได้ฮะ วืด ขอพี่ไปหน่อยได้ไหม ปึ๊บในที่สุดก็เจอคอไรนะฮะนี่คือจุดที่เราจะมาเก็บ ดุงดิ้งดิ้งบิงดิงแบงแดง เก็บง่ายๆนะครับแต่ทางกลับแม่งยากชิบหาย <laughs> ทางกลับแม่งเจอแอรีนาด้วย <laughs> อยากจะร้องไห้ โก้ไลน์นะฮะ เปส แอล ที นะครับ นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะดูดิ ห้าพูนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวห้าพูนเห็นไหมฮะ ดูมันใจร้ายมันใจร้าย อุ้ยเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหหอยหลอด จริงก็ ลอยไปอย่างนี้เลยดีกว่า แล้วก็มาทางนี้นะฮะแม่งปิดไม่ให้เราไปแล้ว แล้วดู มึงคว้างมา มา มามึงคว้างมา มาคว้างมา มึงมา มา ถามว่ามีเลือดไหม อ่าเทคซะเลย แล้วดูดิ อย่างไกลอ่ะ ดูสิอย่างไกลอ่ะ <laughs> แล้วเนี่ยแอรีนา ขอหน่อยได้ไหม มา ตัวอะไรมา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  มา อืมมา ไม่ไม่ต้องการ ไม่ต้องการ ไม่ต้องการ อุ้ย อืม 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 ยายายา อุ้ยยา เฉียบสองเลยเลย ยายาไม่ต้องการ มาแล้วตัวแสบ อืม อืม มา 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 มาใคร อืม มา อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็นพี่ อ่า เรียบร้อยนะฮะ <laughs> มึงเปิดสักที เออได้กลับบ้านแล้ว นี่ฮะ เราจะได้ยินเสียงนะครับ ป่าลู่ปามโป แปรแล่ปางตา เราก็ นั่งซะเลย